คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ชุมชนศาลเจ้าย่านดินแดงนะคะเจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังกันกว่า100นายพร้อมด้วยรถดับเพลิงกว่า30คันแต่เข้าถึงพื้นที่ได้ยากลำบากมากเพราะว่าบริเวณซอยคับแคบทางเข้าออกมีเพียงเส้นทางเดียวนะคะกว่าที่จะควบคุมเพลิงไว้ได้บ้านก็ได้ถูกไฟไหม้ไปแล้วกว่า30หลังคาเรือนช่วงเช้าวันนี้ก็พยายามที่จะติดตามความคืบหน้ากันนะคะและเมื่อสักครู่คุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาได้ชวนหัวหน้าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ปฏิบัติงานเมื่อวานนี้ลงไปดูพื้นที่อีกครั้งค่ะและอธิบายให้ฟังถึงอุปสรรคที่เกิดขึ้นในการทำงานค่ะ
เหตุเพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 17:55 นาทีค่ะทันทีที่เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็ออกจากจุดประจำการในทันทีค่ะแต่กว่าจะเดินทางมาถึงบริเวณซอยชุมชนบุญชูศรีแห่งนี้ได้ก็ใช้เวลาเดินทางอยู่นานหลายนาทีนะคะเพราะว่าสภาพการจราจรบริเวณจุดเกิดเหตุนั้นค่อนข้างติดขัดเป็นอย่างยิ่งและทันทีที่มาถึงซอยแห่งนี้ก็ยังไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้เนื่องจากว่าพบอุปสรรคหลายอย่างของสภาพพื้นที่นี้ค่ะตอนนี้เรามาคุยกับหัวหน้าสถานีดับเพลิงสุทธิสารซึ่งเป็นหัวหน้าชุดในการบริหารงานเมื่อวานนี้นะคะสวัสดีค่ะ จากซอยตอนนี้เราเห็นสภาพซอยอยู่
ครับ
รถดับเพลิงเนี่ยคือสามารถเข้ามาได้สะดวกมากน้อยแค่ไหนคะ
รถดับเพลิงต้องค่อยๆวิ่งเข้ามาเนื่องจากเป็นซอยแคบแล้วก็มีรถจอดอยู่ข้างทางเนี่ยนะบางครั้งจอดทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็จะมีรถเข็นพวกซาเล้งพวกอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มอไซค์วิ่งสวนออกไปบ้างวิ่งเข้ามาบ้างนะครับในส่วนเนี้ยเราก็ค่อยๆขับเข้ามานะมาถึงนี่คนก็เต็มแล้วส่วนมากก็
ใช้เวลาเดินทางจากตอนที่ออกมาถึงจุดนี้เนี่ยถือว่านานกว่าเหตุเพลิงไหม้ในพื้นที่อื่นๆไหมคะ
นานครับเนื่องจากว่าสถานีจากสถานีดับเพลิงสุทธิสารมาที่เนี่ยก็น่าจะประมาณสัก3 กิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ
อ๋อแต่ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่
ก็ใช้เวลาประมาณ11 นาทีนะ
11 นาทีนี้ถือว่านานถ้าเทียบกับเหตุอื่นๆอยากให้พี่เล่าให้ฟังหน่อยว่าพอมาถึงจุดนี้จริงๆแล้วเนี่ยในขณะนั้นเนี่ยเพลิงไหม้ไปถึงขนาดไหนแล้วคะ
ครับ นานแล้วครับ อ๋อขณะที่เจ้าที่มาถึงเนี่ยครับนะเพลิงได้ลุกลามไปเยอะแล้วนะ จากพื้นที่เนี่ยประมาณสัก1 ไร่เนี่ยนะ ก็ได้ไป3 งานแล้วถ้าเทียบกันนะครับนะครับ
ค่ะนอกเหนือจากนั้นแล้วทราบว่าพอมาเนี่ยก็ยังไม่สามารถปฏิบัติงานได้เลยเนื่องจากในพื้นที่ก็ยังไม่มีการตัดไฟด้วย
ถูกต้องครับนะมาตอนแรกเจ้าที่ก็ฉีดไปนะครับก็เกิดประกายไฟนะเกิดไฟช็อต
ค่ะ
ผลสุดก็ใช้น้ำไม่ได้นะครับสำคัญมากในเรื่องของการตัดกระแสไฟเนี่ยนะครับนะเพราะว่าของเราเพลิงไหม้ขนาดนี้นะ ต้องใช้น้ำอย่างเดียว ใช้อุปกรณ์ชนิด ถังดับเพลิงชนิดมือถือหรือว่าถังดับเพลิงเบื้องต้นมันเอาไม่อยู่แล้วที่เราเข้ามาเมื่อวานนะครับ ประปาหัวแดงเนี่ยมันอยู่บริเวณตรงข้ามกับชุมชนที่เพลิงไหม้ ปรากฏว่ารถดับเพลิงไม่สามารถที่จะไปต่อน้ำได้เนื่องจากรังสีความร้อนที่เพลิงกำลังลุกไหม้ชุมชนนั้นมันแผ่ขยายมานะครับทำให้เจ้าที่นั้นได้รับความร้อนก็อาจเป็นอันตรายเกรงว่าเป็นอันตรายผลสุดก็เลยไม่สามารถที่ไปต่อน้ำจากประปาหัวแดงที่อยู่บริเวณตรงข้ามชุมชนที่ถูกเพลิงไหม้ได้การสอบถามชาวบ้านนะบ้านต้นเพลิงเนี่ยน่าจะเกิดจากบ้านหลังนี้นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าขณะ ที่เกิดเหตุมีไฟลุกไหม้เนี่ย
ค่ะ
ก็ปรากฏว่านะครับ ไฟได้ลุกไหม้จากชั้นบน
ค่ะ
หลังจากนั้นมาเนี่ยนะก็ ไม่มีคนอยู่นะครับ
อ๋อ
กว่าจะรู้ว่าไฟไหม้คนก็ตะโกนแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือผลสุดเอาถังดับเพลิงมาช่วยกันดับก็ไปดับแล้วเนื่องจากว่าเป็นเพลิงรายใหญ่แล้วเอาไม่อยู่แล้วนะครับ
พี่คะขณะนี้เนี่ยเราอยู่ที่ซอยบุญอยู่ซึ่งอยู่ข้างๆกับซอยบุญชูศรีทำไมเราถึงจะต้องมาที่ซอยนี้ด้วยอะคะ
สาเหตุเกิดจากว่าเรารับแจ้งว่า ไฟที่ไหม้ชุมชนในบุญชูศรีเนี่ยนะมันลามมาทางด้านหลังซึ่งจะมาติดกับซอยบุญอยู่
อืม
เราก็เลยขอสนับสนุนนะครับรถดับเพลิงเนี่ยนะจากสถานีดับเพลิงใกล้เคียงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็มาช่วยเข้ามาในซอยบุญอยู่เพื่อสกัด ด้านหลังไม่ให้เพลิงนั้นลุกลามเข้ามาติด ลุกไหม้ตึกอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ด้านหลังชุมชน
ค่ะหมายความว่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ยกำแพงมันสูง 2 เมตร
แต่ ครับ ตรงนี้เราก็สามารถฉีดได้นะครับเอาบันไดต่อขึ้นไปฉีดได้แต่
ครึ่ง ฉีดได้ ค่ะเจ้าหน้าที่คือปีนเข้าไปเหรอคะปีนไป
ครับ ก็ใช้บันไดต่อแล้วปีนขึ้นไปนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย ไฟมันลามมาทางด้านโน้นนะซึ่งมันอยู่ติดกับด้านหลังอพาร์ตเมนต์เลย
ทางด้านนู้น
เราไม่สามารถครับที่จะเข้าไปได้เนื่องจากมันมีประตูรั้ว นะ
อ๋อประตูรั้วแบบนี้นะคะ
ครับประตูรั้วของอพาร์ตเมนต์เนี่ยซึ่งเป็นช่องว่าง
ค่ะ
ระหว่างกำแพงกับอาคารเนี่ยนะครับมีประตูปิดไว้ก็เลยต้องขออนุญาตทางเจ้าของนะครับอาคารผู้ดูแลเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับซึ่งทางเจ้าของก็เลยอนุญาตให้และอีกส่วนก็ฉีดสกัดเข้าไปนะ
ค่ะ
ครับเพื่อให้ไฟมันดับ
อ๋อก็คือเลี้ยงทางนี้ไว้
ครับเลี้ยงนี้ไว้แล้วก็ฉีดเข้าไปด้วยนะ
ค่ะ
ครับก็ช่วยกันถ้าจะเห็นไหมกำแพงนั้นสูงมากเนี่ย 2.50 เมตรนะ
ค่ะ อืม
นี่นะครับเห็นไหม เพราะฉะนั้นการ